ก็การปรับตัวของรอมฎอนวันที่ 2 เนาะ โอ้โห บอกเลยครับว่าปรับตัวเยอะมาก ตอนบ่ายอะง่วงนอนสุดๆ เลย ประชุมแล้วแบบงีบหลับด้วย การปรับตัวที่ยากอันหนึ่งเลยก็คือ ตอนเปิดบวช ถามว่ายากยังไง โอ้โห ของกินอะของหวานโคตรเยอะเลย เราอะอดอาหารมาทั้งวันเนาะ มันเองก็เลยมีความอยาก แล้วเป็นคนที่แบบทานโปรตีนต่อมื้ออะประมาณ 20-30 กรัม เปิดบวชอะแล้วโปรตีนไม่ถึง มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันกินแล้วมันยังไม่อิ่มอะ พอไม่อิ่มเสร็จปุ๊บ โอ้โห กลายเป็นว่ามื้อนั้นน่ะ จัดมะตะบะไป 2 ลูก โอ้โห โคตรเซ็งเลยครับ ก็วันนี้จริงๆ ก็ตั้งใจว่าจะวิ่งเนาะ แต่ก็ไม่ไหวอะ ง่วงนอนมากเลย เพราะว่าเมื่อคืนนอนแบบเที่ยงคืนกว่า แล้วก็ตื่นตี 4 แล้วก็แบบทำงานต่อตอนเช้า เพลียมากเลย ก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ก็เลยแบบ work out แบบ sit up อะไรเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยปรับตัวกันใหม่นะครับ ก็ใครที่แบบอยากจะสุขภาพดีช่วงรอมฎอน คุมอาหาร ดีท็อกซ์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ อยากจะให้ทุกคนสุขภาพดีในช่วงรอมฎอนนี้ครับ เจอกันฮารีรายอครับ